วันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม 2567 พลเอกโดมศักดิ์ คำใสแสง รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2567 ของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยมีผู้บังคับบัญชากำลังพลกองบัญชาการกองทัพไทย ส่วนราชการในพื้นที่ จิตอาสาพระราชทาน จิตอาสา 904 และประชาชนจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรม ณ วัดเทพนิมิตร แขวงดอนเมือง เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการปรับปรุงภูมิทัศน์ การทำความสะอาดพื้นที่สาธารณประโยชน์ การบริการทางการแพทย์ให้กับประชาชน การบริการตัดผมเคลื่อนที่ มอบอาหารกล่องและน้ำดื่มบรรจุขวดของกองบัญชาการกองทัพไทย จากนั้นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เยี่ยมเยียนชุมชนใกล้เคียงวัดเทพนิมิตรร่วมกับชุดแพทย์เคลื่อนที่ เพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ยาและเวชภัณฑ์ ให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง พร้อมทั้งเยี่ยมชมกิจกรรมขุดลอกท่อระบายน้ำในพื้นที่ชุมชนเวียงเทพ 9 ทั้งนี้กองบัญชาการกองทัพไทยยังดำรงความต่อเนื่องในการจัดกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันสำคัญของชาติ ร่วมกับทุกภาคส่วนในทุกพื้นที่ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักที่สำคัญ สำหรับวันฉัตรมงคลเป็นวันที่ระลึกในการครบรอบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับพระบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยโดยสมบูรณ์ ตามโบราณราชประเพณี ซึ่งในรัชกาลปัจจุบัน วันฉัตรมงคลตรงกับวันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปี